Ross Payakorn สวัสดีค่ะ เด็กจบใหม่สมัครงานมีงานให้เลือกเนี่ยจะทำงานแบบไหนดี ถึงจะถูกกับดวง มีดวงตัวอย่างมาให้พิจารณากันค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เห็นดวงดาวไปซีกเดียวเนี่ยดูแล้วก็น่าดีใจ กับวาสนาเด็กคนนี้ ถ้าใครที่ติดตามดวงของอาจารย์มาตลอด คงดูไม่ยากแล้วนะคะ แต่ยังมองให้ลึกไปกว่านั้นก็คือคุณภาพดาวในนวางค์จักรค่ะ ลัคนาราศีกรกฎคือดาวจันทร์ คุณภาพเป็นเกษตร เป็นดาวดีมาก เด็กคนนี้ถือว่าเป็นเด็กที่ใฝ่ดี มีดาวเกตเล็งลัคนา เป็นดวงพินทุบาท ดวงนี้น่าห่วงนะคะ ชีวิตคู่ อนาคตจะมีปัญหา คนเกิดราศีกรกฎสถิตินะคะ จะมีชีวิตเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเยอะค่ะ ดาวอาทิตย์คุณภาพเป็นประ ดาวจันทร์คุณภาพเป็นเกษตรอยู่สุภะ ถ้าอนาคตจะสร้างฐานะมีบ้านของตัวเองก็ทำได้ มีดาวพุธคุณภาพเกษตร ดาวศุกร์คุณภาพกลางๆ ดาวพุธเด่นนะคะ เด่นมาก น่าจะทำงานด้านงานขาย งานด้านเอกสารก็ละเอียด รู้จักพูดแถมเป็นคนบ้างานด้วยค่ะ มีดาวอังคารคุณภาพเป็นอุจจาภิมุข เจ้าเรือนกัมมะนะคะ มาอยู่ราภะ แต่น่าเสียดาย ดาวราหูเป็นประ ดาวเสาร์เป็นนิจ เป็นดาวใหญ่ ถ้าคุณภาพดีชีวิตจะมีอะไรที่ดีและมั่นคงได้มากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าคนไม่มีดาวสักดวงในเรือนราภะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเดชมาจากเรือนอริตกวินาศ คนนี้เป็นดวงแข็ง แต่ก็ต้องระวังการตัดสินใจเร็วขาดความรอบคอบจะทำให้ผิดพลาดได้ง่ายค่ะ เด็กสาวมีเรียกสัมภาษณ์2แห่งค่ะ แห่งที่1เนี่ยเป็นโชว์รูมรถยนต์ ทำงานด้านธุรการ แห่งที่2นะคะ บริษัทขายพวกอาหารเสริม คอยเช็คสต็อกเนี่ยสั่งของเติมเวลาของใกล้หมด ดวงนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำนะทำได้ทั้ง2งาน ให้เรียนรู้ประสบการณ์ไปก่อนนะคะ ถ้ามีความรู้มากขึ้น เปลี่ยนเป็นเซลล์ได้เลย จะมีรายได้มากกว่านี้ เราเป็นคนคุยเก่ง หาประสบการณ์งานขาย แล้วก็ต่อยอดไปได้อีกไกลนะคะ อนาคตเนี่ยเก็บเงินทำธุรกิจของเราเองก็ได้ ดูจากศาสตร์7ตัว9ฐาน กัมมะคือดาวจันทร์ ตรงโภคาปุตตะกัมมะอาตมาเป็น อธิบดีด้วย เด็กคนนี้นะคะ เก่งจริง ทำงานที่ให้บริการลูกค้างานขายก็ใช่ ดวงนี้ได้ผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยค่ะ แต่ก็ต้องระวังการใช้เงิน ถ้าจะใช้ให้ซื้อเป็นทรัพย์สินดีกว่า เด็กจบใหม่มาดูดวงอาจารย์ชอบนะคะ จะแนะนำแนวทาง รู้ไว้ไม่เสียหาย เป็นไกด์ชีวิตค่ะ จะได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงเรียนโหราศาสตร์ไทย 7 ตัว 9 ฐาน ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ